สวัสดีครับ เราจะมาตามติดเรื่องราวของตัวละครหยวนจากเรื่องพรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์และมิตรภาพที่น่าประหลาดใจกันต่อนะครับ คือเขาพบว่าตัวเองเนี่ยเอ่อไปอยู่ในโลกเสมือนจริงที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ค่ะ พอเข้าไปถึงสิ่งแรกที่ทำก็คือเช็คสถานะตัวเองเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วค่าพลังที่เห็นนี่ก็น่าสนใจมาก พลังกายแค่ สามสิบสี่ พลังจิต สองร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าพลังวิญญาณนี่สิครับ สูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ เลย
อือหือสูงมาก แล้วยังมีค่ากายภาพเฉพาะตัวด้วยนะคะ Heaven Refining Physics
ครับ แต่ประเด็นคือหยวนเองก็ยังเอ่อไม่เข้าใจว่าค่าพวกนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกกลไกพื้นฐานของเกม อย่างระบบเลเวลหรือว่าค่าประสบการณ์อะไรพวกนี้ ก็ดูเหมือนจะไม่มีบอกไว้เลยนะคะ
ทำให้เขางงไปหมดเลย แล้วที่สำคัญคือความสมจริงของโลกนี้ครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก พอเขาลองชกต้นไม้ดูเนี่ย เออกลับรู้สึกเจ็บจริง ๆ ขึ้นมาที่มือเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์ภาพ แต่รู้สึกเจ็บปวดจริง ๆ ซึ่งมันก็ทำให้เขาเริ่มกังวลนะ ว่าถ้าเกิดบาดเจ็บหนักกว่านี้ล่ะ จะเป็นยังไง
อืม นั่นสิคะ คงจะทรมานน่าดู
หลังจากนั้นไม่นานครับ เขาก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเสี่ยวหัว
ค่ะ โผล่มาข้างหลังแบบเงียบ ๆ เลย อายุประมาณ สิบ ขวบ ใส่ชุดสีแดง
ในมือก็มีลูกบอลกับหนังสือเล่มหนึ่งด้วย
ยวนก็สงสัยเลยถามไปว่าเป็น เอ็น พี ซี หรือว่าเป็นผู้เล่นกันแน่
แต่คำตอบที่ได้ก็คือ เอ่อ เสี่ยวหัวคือเสี่ยวหัว แค่นั้นเลยครับ
ค่ะ แล้วยังบอกอีกว่า ไอ้บริเวณป่าที่หยวนยืนอยู่นี่นะจริง ๆ แล้วคือสวนหลังบ้านของเธอเอง
หยวนก็อึ้งไปเลยครับ ส่วนอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เหมือนป่าเลย เขาก็อธิบายไปว่า เออเขามาที่นี่แบบไม่ได้ตั้งใจนะ กำลังหาทางออกอยู่
แต่เสี่ยวหัวกลับขอร้องค่ะ ขอให้อยู่เล่นเป็นเพื่อนกันก่อน
ใช่ครับ เธอบอกว่าเหงา ครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาให้
อืม หยวนก็เลยรู้สึกเห็นใจ แล้วก็อาจจะมองเป็นโอกาสด้วยมั้งคะที่จะได้ทำอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับ เพราะชีวิตจริงเขาป่วยทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย เขาก็เลยตกลงอยู่เล่นกับเสี่ยวหัว
ค่ะ ก็เริ่มจากเล่นโยนบอลกันง่ายๆนี่แหละค่ะ
เล่นกันไปหลายชั่วโมงเลยนะครับ หยวนนี้คือเหนื่อยมากเหงื่อท่วมตัวไปหมด
แต่ที่น่าแปลกคือเสี่ยวหัวค่ะ กลับไม่มีท่าทีเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย ยังดูกระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิม
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ดูขัดกับรูปร่างเล็กๆ ของเธอมากๆ หยวนก็ประหลาดใจในความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้
พอหยุดพักกัน หยวนก็เล่าเรื่องโลกที่เขาจากมาให้เสี่ยวหัวฟัง
ครับ เสี่ยวหัวก็ดูตั้งใจฟังมากเลยนะ แบบว่าสนใจเป็นพิเศษ เหมือนไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน
ค่ะ แล้วพอถึงตาเสี่ยวหัวตอบแทนบ้าง เธอก็หยิบหนังสือของเธอขึ้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มอ่านให้หยวนฟัง
แต่ภาษาที่ใช้อ่านนี่สิครับ มันแปลกมาก หยวนฟังไม่เข้าใจเลยในตอนแรก เหมือนบทสวดอะไรสักอย่าง
อืม ไม่ใช่นิทานเด็กทั่วไปนะคะ แต่พอหยวนตั้งใจฟังไปเรื่อยๆ เนี่ย เขากลับรู้สึกผ่อนคลายมาก
ใช่ครับ แล้วก็ค่อยๆ เข้าสู่สภาวะที่เหมือนกับการทำสมาธิไปเลย
ๆ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เขาเริ่มเข้าใจความหมายของสิ่งที่เสี่ยวหัวอ่านค่ะ เหมือนมีข้อมูลใหม่ๆ ไหลเข้ามาในหัวเองเลย
ครับ เข้าใจทั้งภาษาทั้งเนื้อหาเลย หลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมา
เสียงจากระบบค่ะแจ้งว่า ท่านได้เรียนรู้ทักษะ Heaven's Secret Arts
โอ้โห ได้ทักษะมาแบบงงๆเลยนะครับ และยังไม่ทันหายตกใจ
ระบบก็ประกาศไปทั่วทั้งเกมเลยค่ะ ผู้เล่นหยวนได้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกของโลกที่ได้เรียนรู้ทักษะระดับศักดิ์สิทธิ์ ขอแสดงความยินดี
ครับ ประกาศใหญ่โตไปทั่วโลกเลยทีนี้ สร้างความแตกตื่นให้กับผู้เล่นทุกคน โดยเฉพาะพวกระดับสูง
ใช่ค่ะ ทุกคนก็งงกันหมดว่าหยวนนี่เป็นใคร มาจากไหน ทำไมเพิ่งเข้ามาไม่นานถึงได้ทักษะระดับสูงสุดของเกมไปครองได้
ๆ อืม เรื่องมันก็มาถึงจุดพีคตรงนี้เลยครับ แค่การเล่นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะ กลับนำไปสู่การได้รับทักษะที่เอ่อสุดยอดที่สุดในเกมเป็นคนแรก
ค่ะ มันก็แสดงให้เห็นนะคะว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในโลกเสมือนจริงแห่งนี้ บางทีก็ไม่ได้มาจากการฟาร์มเลเวลหรือการแข่งขันตามแบบแผนเสมอไป
ครับ แต่อาจจะมาจากปฏิสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ อย่างเรื่องของหยวนกับเสี่ยวฮวานี่แหละครับ